สวัสดีครับ อยู่กับหกล้อดั้ม Green ครับ อ้าว เริ่มดึงสโลปแล้วครับ อันนี้เขาก็เริ่มเก็บงานกันแล้วครับ เหลืออีกไม่เยอะ ทีมงานโทนหนึ่งครับ หลังจากหยุดมาเป็น 1 อาทิตย์เต็มๆ <laughs> เขาก็เริ่มทำการแสดงแล้วครับ รถก็วิ่งอยู่หกคันครับ ตามที่เราคาดการณ์เอาไว้ ทีมงานนี้ไม่ต้องพูดถึงครับ ความแรง แรงทุกคัน แรงทะลุนรก เดี๋ยวเราลงไปด้านล่างครับ วันนี้อากาศร้อนมากเลย ไม่น่าพลาดครับวันนี้ ผู้รับเหมารายใหญ่มาแน่นอนครับ ฝนตก <laughs> เอาเกียร์ 2 เลยครับ น้องนนท์ดัมซิ่งครับ 85 เกียร์ 2 สบายๆ ครับ โอ้ อัดเต็มกล่องเลยเว้ย โอ้ น่าจะปล่อยเกียร์ว่างครับ ไป จรวดทางเรียบครับ ปัดโธ่ <laughs> ไม่แนะนำครับ ปล่อยเกียร์ว่างเนี่ย อันตราย <laughs> อย่างน้อยๆ ติดสักเกียร์ 1 เกียร์ 2 ก็ยังดี มาด้วยความเร็วครับ อ่ะ เดี๋ยวมาดูดัมซิ่งดินด่วนครับ ไอ้หนุ่มยิน ก็ถือว่าจัดหนักจัดเต็มเหมือนกันครับ ทุกคัน ถึงตรงนี้แล้วก็ต้องซัดเกียร์ 2 แล้วแหละ ถ้าไม่ 2 ก็ 3 <laughs> ถ้ารถแรงๆ นะ เอา 2 แล้วครับ ไป เหยียบลูบี้ โอ้ ใส่ค่อนข้างจะเยอะครับ ตามมาด้วยเสี่ยฮีนครับ อาฮีน หรือว่าอึ่งยืนครับ <laughs> มาแล้ว คันนี้ว่าไง เหยียบหน่อยลูกพี่ หรือว่าปล่อยเกียร์ว่างก็ได้ จัดไป อ่ะ ปลดเกียร์ว่างเลยครับ อ้าว ไป โอ้ ไฟท้ายเขาไหม ระยิบระยับเลยครับ โอ้ย คันนี้ไหม แหมสุดยอดเลยว่ะ มาแบบเงียบๆ ครับ หมอตาล ทุกคันครับผ่านตรงนี้ต้องใส่เกียร์2แล้วแหละ ลากเกียร์1ไม่ได้ครับเปลืองน้ำมันเปลืองเชื้อเพลิงครับอันนี้สับ3เลยนะ โอ้ ปาโต ตามมาด้วยสายจวดครับ ปาด <laughs> เตรอะไรวะ เตรทางหลวงเรียกครับ <laughs> เดี๋ยวมาดูอาฮีงครับ สับสองเลยนั่นแหละ85ครับ โอ้ใส่เยอะจริงๆครับ นี่ครับสายจวดของแท้ครับ เป็นไรล่ะ โอ้ไม่ไหวครับ เยอะเกินเยอะเกิน เยอะจัด ว้า แบบจัดหนักจัดเต็มเลยครับ <laughs> ต้องรีบเสร็จ ต้องให้มันได้เที่ยว ต้องดินต้องออกเยอะๆหน่อยครับแต่ละวันครับ ถึงใส่เยอะขนาดนี้นะแต่สับสองสับสามเลยครับคันนี้ฟูโซ่ จรวดทางเรียบครับ เห็นไหม เอาเหยียบสามแล้ว ปาด <laughs> คันนี้ก็ไม่น้อยหน้าใครครับ นิดดัมแทร็กไทยแลนด์ซิ่ง <laughs> ขึ้นตรงนี้ก็สับสองสับสามเลยนะ เดี๋ยวจะเปลืองเชื้อเพลิงครับถ้าลากแต่เกียร์หนึ่งเปลืองเชื้อเพลิงแน่นอนครับ แหม หม้อก๋วยเตี๋ยวหม้อใหญ่ๆ ครับ มีแต่รถแต่งซิ่งแต่งสวยครับ ทุกคัน สำหรับทีมงานโทร 1 ครับ เกียร์ว่างแล้ว ไงง่อง <laughs> หุยตะลุม ตลบอบอวน โอ้ ได้หลายภาษานะ โอ้ย เดี๋ยววนมาทางนี้ครับ ไอ้หนุ่มเย็น อันนี้ก็ปลดเกียร์ว่างเหมือนกันครับ ฟรืดเลย เดี๋ยวคลิปต่อไปเดี๋ยวเราพาไปดูด้านล่างครับ ทางสุดโหดสุดทรหด ที่รถไม่แรงเนี่ยมีสิทธิ์ เอาหมดสิทธิ์ครับ ต้องเอาแต่รถคันแรงๆ มานะ นี่ใกล้จะเสร็จแล้วครับ ใกล้จะได้จบแล้ว ถ้าไม่มีฝนเขาบอกว่าจบไปนานแล้วครับ อันนี้ติดฝน สำหรับคลิปนี้เราก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับ บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ